บทที่12อาทิตย์ปริยสูตรเอวังเมสุตังเอกังสมยังพระควาขยายยังมิหารติขญาสีเสิติงพิกขุสหัสีนาณอัตโะพระควาพิกุอามันเตสิสัพังพิกเวอาทิตังกินจะพิกเวสัพพังอาทิตังกินจักขุงพิกเวอาทิตตังลูปาอาทิตต จักขูวิญญาณอาทิตังจักขูสัมผัสโซอาทิตโตยัมปีทังจักขูสัมผัสปัชยาอุปัชยติเวทยตังสุขังวาทุกขังวาทุกอะทุกคะมาสุขังวาตามปีอาทิตังเกนะณอาทิตังอาทิตังลาชัติกาโทคันิการโมทะคินาอาทิตังชาติยาชะมะและนีนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิ โทมนาสีห no sí, ิอุบายาสีหิอาทิตันติวัฏามิโสตังอาทิตตังทัฏฐาสะอาทิตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมผัสโสอาทิตโตยามปีทางโสตสัมผัสปัชญาอุปัญาติเวทยตาังสุขังวาทุขังวาอทุขามาสุขังวาตัมปีอาทิตตังเจนะอาทิตังอาทิตตัง ราชติคาโทคันิกาโมทังหิคาอาทิตตังชาติยาเชมัลเนนะโสเกหิปริทเทเวหิตทุกขีหิตโทมณสหิอุปยาสหิอาทิตตันติวัฏามิคานังอาทิตตังอันธาอาทิตตาคานวิญญาณังอาทิตตังคาณสัมผัสโวอาทิตโตยามปีทางคาณสัมผัสปยาอุปเชติเวทยตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมาสุขังวาตมปีอาทิตตังเกนะอาทิตัง อาทิตตังราชานิคาโทคณิคาทูโทคณิคาอาทิตตังชาติยาเชมารณีนะโตกีหิปริเตเวหิทุเขหิโมโหมะนเสหิอุปยาสหิอาทิตตังติวะทายิชธิวะหาอาทิตตาละสาอาทิตตาชิวะหาวิญญาณังอาทิตตังชิวะหาสัมผัสวอาทิตโตยมปีทังชิวะหาสัมผัสปชยาอุปเชยติเวทยาตังสุขังวาทุกขังวาทุกขามาสุขังวาตัน ตัมปีอาทิตังเกียาอาธิตังอาธิตังลาชาติการโทคนิกาโกามโมทากินาอาธิตังชาติยาชมารณีนาโศเกียหิปริเทเวหิทุกเสหิโทมนาเสหิอุบายเสหิอาธิตันติวัฏฐามิกายโยอาธิตโตภูพัพพาอาธิกากายวิญญาณังอาธิตังกายสัมผสัสโสอาธิตยามปิดตัง กายสัมผันปัจชยาอุปชยติเวทยตังสุขังวาทุกขังวาอทุขามะสุขังวาตามปีอาทิตตังจีณะอาทิตตังอาทิตตังลาชนิคาโโธณิคาโมทคินาอาทิตตังชาติยาชมัลเนนะโสจีหิปลิเทเวหิตทุกขีหิโทมณสีหิอุปยาสีหิอาทิตตันติวัฏามิมโนอาทิตโตทมอาทิตตาวิโนวิญญาณังอาทิตตัง มนโนสามภูสิอธิตโตยัมปีทังมนโสงนสัมภัชยาอุปัชยติเวยทยาตังสุขังว่าทุกครั้งว่าทุกขะมาสุขังว่าตัมปีอธิตังจีน่าอธิตังอทิตังราชานิกาโทขันิกาโมทันิกาอาธิตังชาติยาะมาลเนนะอุโสเกียหิปริเทเวหิทุกเกียหิโทมาน,นเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวัทามิ เอวังปัดสังพิกาเวสุตตวาอริยะสาวโกจะขู่จะมิงปีนิพินทติลูเปสุปีนิพินทติจุดจะขูวิญญาณีปีนิพินทติจกขูสัมัสเสปีนิพินทติยำปีทางจากขูสัมภะปชยาอุปชยาติเวทยตังสุข,ขังวาทุกขงัวขงวาอทุกขามาสุขังวาตัสะมีปีนิพินทติ โสตจตมิปีนิพินทติทัตเสปิสุปินิพินทติโสตวิญญาณิปีนิพินทติโสตสัมผัสเสปีนิพินทติยำปีทางโสตสัมผัสปัจฉยาอุปชิยติเวทยตังสุขังวาทุครังวาทุครังมาสุขังวาตัตสมิญปีนิพินทติคานัสสมิปินิพินทติคันเทสุปินิพินทติคานวิญญาณิปีนิพินทติคานสัมผัสเสปีนิพินทติยำปีทางคานสัมผัสปัจฉยาอุปชยติเวทย์ตังสุขังวง ว่าอทุกขะมาสู่ครั้งว่าแต่จะมีปีนิพินทัติชีวะหายญาปีนิพินทติและเสสุปีนิพินทติชีวะหาวิญญาณีปีนิพินทัติชีวะหาสัมผัสเสปีนิพินทติยำปิดทางชีวะหาสัมผัสปัจฉยาอุปัจฉยติเวทายังสุ่ครั้งว่าทุกครั้งว่าอทุกครัมาสู่ครังว่าแต่จะมีปีนิพินทติกายสัมมีปีนิพินทติภูพภเพสุปีนิพินทติ กายวิญญาณีปีนิพินทติกายสัมผัสสัมผัสเสปีนิพินทติยำปีทางกายสัมผัสปัจเจ้าอุปเชียติเวทยตังสุขังวาทุกครังว่าอาทุกขามาสุขังวาแต่จะมีปีนิพินทติมนจะมีปีนิพินทติทำเมีสุปีนิพินทติมโนวิญญาณีปีนี้พินทติมโนสัมผัสเสปีนีพินทติแต่ยำปีทางมโนสัมผัสปัจเจ้าอุปเชียติเวทยตังสุขังวาทุกครั้งว่าอาทุกขามาสุขัง ว่าแต่สมีปีนิพินสตินิพินนิพินทางบิรัชสติบิลาคาวิมุจจติวิมุตตสัมมินวิมุจจะมิติญานังโหติกิลาชาติอุสิตังพรหมจริยังกตังกะริยังนาปรังอิทัตตาญาติปชานาติติอิทธามวจะพะควาอัตมะนาเตภะ พ,พิกุลภควะโตสพาสิตังอภินันทุงยิมัตสมินจะปนะเวยากะละมัตจมิงมันนะมานีตัสะพิกขุสหัสะอนุปาทายะาอาสาวิหิจิตานิวิมุตจจสูติบทที่สิามอนันตะลักขณะสุตัง เอวังเมสุตังเอกังสมัยยังพักว่าภาลานสียังวิหารติอิสิปตเนีมิคทายะอัตโขพักว่าปัจจวัคคียาภิกขุอมันมาเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปังจะอิทังภิกขเวอัตตาอภวิสสนายทังรูปังอภะทายะสังวเตยะลัมพีธถาจะรูปังเอวังมีรูปังโหตุเอวังมีรูปังมาโหสีติยัสมะจะโข พิกวีูปังอนัตตาจัสมารูปังอาปาตยสังวเตยติน่าจะลัพเติรูปัง,ง,งลูปีเอวังมมรูปังหัวตุเอวังมมรูปังมาหโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจัอีิทางลูกเวทพิกวีอนัตตาภาวิสนาอิทางเวทนาอาปาตยสังวเตยยลํเพทาจะเวทนาเอวังมีเวทนาหัวตุเอวังมีเวทนา มาอหสิติยะสมาเจโขภิกเวเวทนาอนัตตาตาสมาเวทนาอภัตยสังวเตตินัจจะลำปฏติเวทนาอีวังมีเวทนาโมตุอีวังมีเวทนามาอหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจจอีทังภิกขวอัตตาอภวิสระนัอีทางสัญญาอภัตยสังวเตยลำพิธาจดสัญญาอยาออวังมีสัญญาโหตุอีวังมีสัญ สัญญามาโอโหสิต <ım> ิยสมาจะโคภิกขวี <ş Liberty Overwatch> <güzel fit> สัญญาอนัตตาตสมาสัญญาอภัตญาสังวัตตินาจจะลำภติสัญญายะอีวังมีสัญญาโหตุอีวังมีสัญญามาโอโหสิติสังขารานัตตาสังขาราจะยิทธังภิกขวีอัตตาภวิสังสุนายิทังสังขาราอภัตญาสังวัตตยัยุงลำพิธาจะสังขารีสุ เอวังเมสังขาราหุนตุเอวังเมสังขารมาออกอภิสุทติยัสมะเจโคภิกาเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอวัยาสาสวาเตนตินณจัลลัมภะเจงสังขารีสุเอวังเมสังขาราหุนตุเอวังเมสังขารมาออกอภิสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณังจะอิทังภิกาเวอัตตา อภวิสสะนิทังวิญญาณังอาปาทายะสังวเตยยาลัมเพธะจาวิญญาณังเอวังเมวิญญาณังโอหุตุเอวังเมวิญญาณังมาโอหุสิติยัสมาจักรภิกเวงวิญญาณังอานัตตาตัสมาวิญญาณังอาปาทายะสังวตติน้าจัลัมเพธะวิญญาณังเอวังเมวิญญาณังโหุตุเอวังเมวิญญาณังมาโอหุสิติตังกินมัจยะถาภิกขเวรุปังนิจัง วานิจังวาอะนิจังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกครังบิปปารินามัธังกันลังนนตังสัมมลุกปัสสิตุงเอตังมะมะเยโสหามัสมินะเอโสหมีอัตติโนหิตังพันเตตังจินมัจทะพิกเวเวทนาอนิจจาว วานิจาวาติอนิจังพันเตยมปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกครังพันเตยมปนานิจังทุกขังว่าิปลินามะดัรมังกันลังนนตังสามารถโนปส, orem, ส,ป name, สปิตร <res> <necessary> ุงเอตังมะมะเอโสหามัสมีนะเอโสมีอัตติโนเอหังพันเตตังกินมัจจถาภิกขเวสัญญาอนิจังว่าอนิจังวาติอนิจังพันเตยมปนานิจังทุกครังวาตังปิ สุขังวาติทุกขงังพันเตยัมปนันนิจัง trips, ทุกขังวิปปานิทนามัตตมังกันลังนุตังสัมารถโนตปัสสิตุงเอตังมะมะเยโสหามัสมินะเยโสมีอัตตติโนเหตตังพันเตตังกิมัตยธาภิกขเวสังขารานิจังวาอนิจังวาติอนิจจาพันเตยัมปนันนิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนันนิจังทุกขัง วิปปลิณามัธมังกัลังนุตังมะสัมมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสสมินะเอโสเมยอัตติโนหิหยตังพันเตตังจิงมัจจะถะภิกขเววิญญาณังอนิจจังวะอนิจจังวะติอนิจจังยัมปินิยัมปนานิจจังทุกขังวะตังวะติทุกขังพันเตยัมปานิจจังทุกขังวิปปลิณามัธมังกัลังนุตังสัมมะนุปัสสิตุงเอตังมะมะ เยสูห์หามัสมินาเยสูมีอัตติโนหิเหตังพันเตตัามินตัามาหิตติหะพิกเวยยังกินจิรูปังอัตีนินาหนักกรรมจุปนันังอัชฉะตังวาพหิตาวาอุลานิกังวาสกุมังวาหินาวังปานิตังวายันทุลีสันติกวีวาสัพังรูปังนีนตังมะไมา นิ้อสุหมามัชมินามิสุอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังยัมปนาปัจจยาทิพตังยากินจิเวทนาอัตติตานะครับปัญจุปนังอัจชวาภหิทาวาอุรานิกาวาจุกุมาวาหินาวาปนิตาวายาทุลีนสันติเกวาสาาัพพะเวทนาเนตังมามานะเนื้อสุหามัสมินาเนสุอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังอ,อุสัมป่อยปัจจยา สัพพังพังยากาสีสัญญา <c oughs> อัธีนาขปัจุปนาอัจจตาวาพิหิตาวาอูลานิกาวาสุขุมาวานินาวาปณิตาวายาทุเรนสันติเกวาสัพพิสภาสัญญาณนะเตเนตังม,ามานะมะณเนโสหามัสมิณะมโสอัตตาติเอวะเมตังยัตถาปูตังสัมปัตติยาอุปชายาสัพพังพังยิจิต เยเกจิสังขาราอตินะปัญจุปนาอัจฉตาวะพหิทธาวาโอรานิกาวาสุขุมาวะนินามะปณิตาวาเยทูเรสันติเกวะสัพพังสัพเพสังขารานิตังมามานามสุหามัสมินนามสุอัตติเอวะมีตังยะทาภูตังสัมภะปชิยายะทัพพังพังยังกินเกวิญญาณังอตินาคามปัญจุปนังอัจฉังวะพหิทาวาโอฬานิกาวะ วาสุขุมังวาหินาวังปณิตังวายันทูลินสันติจีวาสัพพังสัพพังวิญญาณังนิตังมะมะนะเมหามัสมินนาเสุอัตตาติเอวะเมตังยะถาภุตังสัมปะพชียาทัพพังพังอีวังปัสสังพิกะเวสุตตะวาอริยะสาวะโกลุปัสสะมิงปินิพินทติเวทนายะปินิพินทติสัญญายะปินิพินทติสังขาริ สปปุปินิพินทติวิญญาณนันสะมีปินิพินทตินิพินทางวจิรัตสติเวราคาวิมุตจติวิมุตตาสมินวิมุจตมจะมีติญาณังโหติขีนาชาติอุสิตังพรหมจริยังกตังกลัลยยังนาปัลลังอัตถตาย,ยาติปชานะติติอิ ววามะวจะพระวาอัตตะมะนาปัญจวัคียาพิกุพระวาโตหาจิตังอภพ,พินันทุงอิบมาสมิจะบะนะเวยากะละนัตจะมิงปัญญามานีปัญจวัคียานังพิขูนังอนุปาทายะอาอาสาวีหิจิตตานิวิมุจ,จริงสุติ